สว่านโรตารี่ ใช้งานโหมดกระแทกนะครับ กำลังใช้งานอยู่ดีๆแรงกระแทกก็หายไปนะครับ แต่การหมุนของมอเตอร์มีกำลังดี เรามาดูวิธีแก้ปัญหากันนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับผมช่างกรนะครับ ทางช่อง nine E N T D I Y Channel นะครับ ไปดูกันครับวิธีแก้ปัญหาครับไปครับ ครับเราจะเริ่มจากการทดสอบตัวมอเตอร์ของสว่านโรตารี่ก่อนนะครับว่า ใช้งานปกติหรือไม่นะครับ มีอาการร้อนเกิดขึ้นไหม ครับ ทดสอบการหมุนนะครับ ไม่มีประกายไฟ ตัวมอเตอร์ก็ไม่มีอาการร้อนนะครับ แต่เสียงที่ ออกมาจากระบบกระแทก ดูจะผิดปกติไปนะครับ ครับในเมื่อส่วนของมอเตอร์ทำงานปกตินะครับ เราก็ไม่ต้องไปแตะต้องส่วนนั้นนะครับ เราจะมาดูส่วนหน้ากันนะครับว่า ระบบโรตารี่ ทำงานถูกต้องไหมนะครับ โดยการถอดน็อตสกรูนะครับ ทั้งตัวมอเตอร์ทั้งสี่ตัวนะครับ เพื่อแยกส่วนหน้าออกมานะครับ ต้องใช้ไขควงปากแบนช่วยนะครับ เพื่อไม่ให้ส่วนหลังหลุดมาด้วยนะครับ ครับ ดึงขวาครอบออกมาเลยครับ เราจะเห็นตัวลูกสูบนะครับ ของ ระบบนะครับ จะไม่มีจระบีอยู่เลยนะครับ ตัวลูกสูบแล้วก็ตัวปลอกสูบด้านนอก ส่วนปลายก็ไม่มีจระบีเลยนะครับ น้ำมันจระบีแห้งหมดเลยนะครับ ปัญหาตัวนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นทำให้ระบบกระแทกไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใช้งานไปจะเกิดอาการร้อนนะครับ เนื่องจากการเสียดสีของตัวลูกสูบ ต่อไปก็ให้ดึงลูกสูบออกมานะครับ จะเห็นว่าดึงยากมากนะครับ เนื่องจาก มีอาการติดของลูกสูบ ครับถ้าดึงมาได้แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมจระบีลงไปในกระบอก นะครับ ในส่วนของลูกสูบก็จะลมจระบีให้เต็มเลยนะครับ จระบีนี้ต้องใช้จระบีเหลวนะครับ จระบีที่ข้นๆใช้ไม่ได้นะครับ เราจะลมจระบีให้เต็มเลยนะครับ ในส่วนของเสื้อสูบตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่จระบีไปเยอะๆเลยครับ คือจะพูดได้ง่ายว่าหนึ่งหลอดตัวนี้นะครับ เติมไปหมดเลยครับ ครับเติมเป็นหมดหลอดเลยนะครับ ครับต่อไปก็ประกอบกลับนะครับ ครับประกอบส่วนหน้ากลับ ทำการจับยึดสกรูให้แน่นนะครับ สว่านโรตารี่นะครับ เวลาใช้งานไปนานๆนะครับ เราต้องมีการถอดออกมาดูจระบีบ้างนะครับ ถ้าทำเองไม่ได้ก็ ร้านใกล้บ้านเลยครับ จะใช้งานไปนานๆ เราไม่เติมจระบีนะจะมีปัญหาเรื่องลูกสูบติด แล้วก็ทำให้การเสียหายเกิดขึ้นมากกว่านี้นะครับ ครับยึดจับเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการทดสอบกันนะครับ การเดินเครื่องใหม่ๆนี่เสียงอาจจะเพี้ยนๆไปนะครับ เพราะจระบียังวิ่งไม่เต็มที่นะครับ เราต้องรอให้จระบีวิ่งเต็มที่นะครับ ให้หล่อลื่นได้จริงๆ ต่อไปเราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าการเจาะจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับเสียงเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทดสอบระบบสกัดนะครับ ต่อไปเปลี่ยนเป็นระบบกระแทกนะครับ ตอนนี้ระบบไหลลื่นแล้วนะครับ เสียงดีขึ้นแล้วนะครับ เหมือนใหม่เลย ผมจะใช้ดอกสว่าน เจาะคอนกรีตขนาดสี่หุ่นในการทดสอบระบบนะครับว่าใช้งานได้ดีหรือยังนะครับ เมื่อกี้แค่ทดสอบหมุนนะครับ ตอนนี้เจาะจริงนะครับ ครับแรงจริงๆครับ ครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ